เรื่องราวคุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่าฝนก็แล้งนะ น้ำก็น้อย โควิดก็ระบาด ผู้ที่เดือดร้อนจากหนี้นอกระบบคุณ
ครับ
ตอนนี้นี่เขาก็รวมตัวกันเพื่อที่จะไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกนะคะ ไปบอกกันกับทางด้านของตำรวจไปแจ้งความว่าตอนนี้เดือดร้อนกันเหลือเกินค่ะหนี้นอกระบบนั้นไม่เขาเรียกว่าทำให้ทุกๆคนตอนนี้มีปัญหากันไปหมดเลยไปติดตามกันค่ะ ผู้เสียหายจากเงินกู้นอกระบบกว่า 10 รายรวมตัวกันยื่นหนังสือต่อตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกนะคะเพื่อทวงถามความคืบหน้าคดีผู้เสียหายจากปัญหาหนี้นอกระบบที่นำที่ดินนั้นไปจำนองกับนายทุนหลังจากมีการชดใช้หนี้สินไปแล้วให้กับนายทุนแต่กลับไม่ได้โฉนดที่ดินนั้นกลับคืนไปค่ะก็พอไม่ได้คืนแล้วผู้เสียหายเนี่ยกว่า200 รายที่สูญเงินไปกว่าพันล้านบาทนะคะเขาก็เลยตบเท้าเข้าไปแจ้งความกันที่สภ.เมืองพิษณุโลกค่ะ
ส่งตัวแทนมานะฮะที่สำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกครับผู้เสียหายจากเงินกู้นอกระบบสักประมาณ10รายครับที่เป็นตัวแทนนะฮะในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ พื้นที่อำเภอนครไทยนะฮะก็มายื่นหนังสือต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเร่งติดตามแล้วก็เร่งรัดคดีที่มีการนำที่ดินไปจำนองกับนายทุนเงินกู้นอกระบบครับแต่พอนำเงินไปใช้หนี้แล้วแล้วก็ต้องการที่จะไถ่ถอนโฉนดคืนเนี่ยกลับถูกนายทุนเนี่ยบ่ายเบี่ยงครับไม่ยอมนำโฉนดที่ดินมาคืนให้กับผู้เสียหายซึ่งรวมกันเนี่ยเขาบอกว่าเงินที่มี ผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อที่เปิดเผยแล้วก็ไม่เปิดเผยนะฮะรวมๆกันแล้วเนี่ยกว่าพันล้านบาทครับ
โอ้ยอดไม่ใช่น้อยเลย
เรื่องดังกล่าวไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นมา3
ค่ะ
ปี 4 ปีแล้วฮะตั้งแต่ปี
ค่ะ
2560 ที่ผ่านมาแล้วก็มีการยื่นเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือแล้วแต่กลับพบว่ามีความล่าช้าในการสอบปากคำผู้เสียหายทำให้สำนวนในการส่งไปยังอัยการเพื่อนำฟ้องต่อศาลเนี่ยนะฮะเป็นไปอย่างล่าช้าแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้ผิดปกติหรือไม่ทำให้ต้องมายื่นเรื่องอีกครั้งแบบนี้ฮะเพื่อให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้ช่วยเหลือแล้วก็เร่งรัดพนักงานสอบสวนให้เร่งทำสำนวนโดยเร็วที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เบื้องต้นเองพันตำรวจเอกกิติพงศ์สุวรรณนะคะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกก็มารับหนังสือแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเพื่อที่จะ เอาไปดำเนินการต่อนะคะเนื่องจากว่าท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยติดภารกิจพร้อมกับนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยรายงานต่อผู้บังคับบัญชาตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็กำชับให้ติดตามในการทำสำนวนของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพิษณุโลกให้เร่งทำสำนวนต่ออัยการให้แล้วเสร็จภายใน30 วันด้วย
ต้องย้อนไปดูฮะเพราะว่า จากการที่สอบถามเจ้าหน้าที่เจ้าของคดีที่สภ.เมืองพิษณุโลกเนี่ยชาวบ้านบอกว่าได้คำตอบแต่เพียงว่ายัง สอบผู้เสียหายไม่แล้วเสร็จนะฮะโดยมีผู้เสียหายเนี่ย40
อยู่ในขั้นสอบสวน
รายสอบไปแล้ว38 รายนะฮะเขาก็เลยงงกันฮะชาวบ้านเขาก็เลยงงว่าก็ไม่เข้าใจว่ามีปัญหาหรือว่าติดขัดตรงไหนจึงไม่สามารถที่จะส่งสำนวนต่อไปยังอัยการเพื่อส่งฟ้องได้นี่ก็คือความเดือดร้อนของประชาชนที่เกิดขึ้นนี่คือบรรยากาศเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ